บ้านน็อคดาวน์ สวนของคุณหนุ่ยครับเวลาตั้งแล้วมันก็เด่นเป็นสง่า เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆเดี๋ยวลุงตุ้มพาดูนะครับว่าเขาใช้วัตถุดิบอะไร พอที่จะรู้เรื่องช่างอยู่บ้าง เดี๋ยวรีวิวกันไปเรื่อยๆนะครับถือโอกาสนะครับบ้านน็อคดาวน์เพราะว่า ลุงตุ้มขอรีวิวนิดนึงลูกบ้านลุงตุ้มเนี่ยสั่งของเขาไปหลายหลังแล้ว กำลังจะสั่งเพิ่มอีกด้วย มีน้องจอยกำลังจะสั่งเพิ่ม อีกหลังหนึ่ง ดูข้างล่างไปก่อนตรงนี้เป็นไซส์พิเศษที่สั่งยกขึ้นมายกสูงปกติเนี่ย บ้านน็อคดาวน์ก็จะทำไว้40เซนตอนนี้ยกสูง1เมตรเพราะว่าลุงตุ้มบอกว่า เฮ้ยเอาให้สูงนิดนึงดีกว่า เวลา เราจะใช้งานข้างล่างเนี่ยถ้ามันเตี้ยไปเราใช้อะไรไม่ได้อย่างน้อยที่สุดวันนี้เข้ามาติดแอร์นะครับ เอาคอยร้อนตั้งข้างล่างมันจะได้ไม่สะเทือนไม่งั้นเอาถ้าไปเกาะกับตัวบ้านแล้วมันจะสะเทือน ตัวนี้ ใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณ3เป็นคานเป็นตัวรับทั้งหมด ก็ความหนาน่าจะ 1.8 หรือไม่ก็2 มิลว่าเคาะแล้วมันดูแล้วแข็งแรง ด้านล่างก็เป็นเหล็กกล่อง ไม่ได้หลบของนะครับเหล็กกล่องก็คือใช้เป็นนิ้วครึ่งคูณ3หมด นะครับเสาเป็น3นิ้วคูณ3นิ้ว ผนังด้านตรงนี้เป็น ไม้เชอร่าหรือก็เรียกกันไม้ ฝาสำเร็จรูปก็คือพวกไม้คอนวูดพวกเชอร่าตรงนี้นะครับ เขาเก็บงานได้ดีเขามีตัวเก็บขอบ หลังนี้ มีบันไดหลังด้วย นะเดี๋ยวลุงตุ้มขึ้นไปบันไดหลังดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูในตัวบ้านว่าเขาใช้วัสดุอะไรบ้างนะฮะไอ้ตรงนี้ก็ใช้นิ้วคูณนิ้ว เป็นราวบันไดนะฮะประตูเป็น ประตู UPVC นะครับประตูหลังเป็นประตูบาน UPVC ผนัง เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดฉาบเรียบนะครับ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่าง UPVC ประตูก็ UPVC 2 บานสไลด์นะครับหน้าต่าง สองด้าน ส่วนหลังคานะครับเป็นฉนวน PU พิมพ์ลายนะครับเป็นลายไม้ มีไฟฟ้ามีตู้คอน sumer ให้เรียบร้อย ดูเขาเก็บงานที่มุมก็ ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ ใช้ได้แต่ถามว่าเนียบไหม ก็สมราคานะครับสมราคา ตัวนี้เป็นห้องน้ำในตัวด้วยพอมีห้องน้ำในตัวเนี่ย นะ ห้องน้ำก็จะเล็กนิดหนึ่งระยะน่าจะประมาณ1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับแล้วก็มีชักโครกให้มีฝักบัวทุกอย่างก็มีพร้อมมาอย่างนี้นะครับมีพัดลมดูดอากาศให้ และด้านนี้ก็มี กระจกสำหรับแต่งหน้าแล้วก็มี ชั้นวางมีราวแขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ มี อุปกรณ์สุขภัณฑ์ทุกอย่างพร้อม พื้น ตัวนี้น่าจะเป็นกระเบื้องยาง เป็นกระเบื้องยางลายไม้นะครับแล้วก็เก็บขอบด้วยคิ้ว สรุปโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูดี แต่ระยะยาวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่คงไม่มีปัญหาอะไรด้านหน้านี้ก็มีระเบียงเลสเดี๋ยววันนี้พอดีช่างมาติดแอร์ด้วย นะครับ เนี่ยลุงตุ้มแวบๆมองเห็นเครื่องมือช่างแล้วเดี๋ยวรีวิวเครื่องมือช่าง นิดหนึ่งนะฮะช่างคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดแพงนิดหนึ่งเพราะว่าเครื่องมือใช้แต่มีเวิร์กกี้ทั้งนั้นเลย นะฮะแล้วก็ เราสั่งบอกเอาแอร์กากๆมาตัวหนึ่งตกลงเอากากหรือไม่กาก
ไม่กากไม่
ไม่กากไม่เอา
ไม่กากไม่เอา
<laughs> นะครับลุงกุ้งแซวเล่นนี่เป็นช่างประจำช่างแอร์ของช่างอ้น